ใหญ่ย้อมนะครับ จุดนู้นใช่ไหมนู้น
ไม่ใช่นะหัวบ้านนี้ครับ
นะครับก็ประมาณนี้เนาะโบราณของที่นี่นะ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปถ่ายบ้านคนนี้ก็จะมีวัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง วัวนอก
เป็นวัวเก่าเป็นวั
ตาใหญ่ไปแล้วครับ
วที่เป็น
กับวัวนี่แหละลูกชายเขานี่แหละ
อ๋
คุณกับลูกชายเขา
อเราเป็นลูกชายใช่ไหม เป็นหลาน
หลานนะ
อ๋อเป็นหลานของลุงผู้ใหญ่เนี่ยนะ ไกลไหมไกลไหม
ไกลไหมครับนี่
เดี๋ยวไปชม
200หักในเดือนพวกอีก100ฟ้า ยัง
เดี๋ยวจะให้ผู้ชมท่านไปดูวัวอีกชุดหนึ่งของ
โอเคนะ
เป็นวัวของหลานของลุงผู้ใหญ่ยอมนะครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
แคบครับ
แคปอ๋อแคปนะครับชื่อแคปนะครับเป็นหลานของลุงผู้ใหญ่ยอม อีกคนหนึ่งนะครับซึ่งมีวัวชื่ออะไรวัว
โพซี่ครับหลายตัวแดงน้อย
แดงน้อย
อะไร
เป็นเหล่าจากไหนแดงน้อย
ซื้อ พี่เขาซื้อมาจากไต้ครับแสนฟ้า
มาจากใต้วัวจากใต้เนาะ เดี๋ยวไปชมที่บ้านเลย นะครับเดี๋ยวไปชมวัวชุดหนึ่งนะครับของ หลานลุงผู้ใหญ่ยอมนะครับชื่อแคปนะครับ นี่ก็วัวลานทั้งหมดเลยเนาะพวกนี้เนาะ อ๋อไปทางโน้นก็ได้ อ๋อเนี่ยอ๋อเฮ้ยสวยว่ะตัวนี้ กำลังฟิตหุ่นหรือวะเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> กำลังฟิตเลย รูปร่างเขาเฟียวนะโอ้โหทางจะวิ่งดีตัวเนี้ย
เราเอามาโยงนี่ดิ
อ๋อนี่ครับนี่ครับ วัวของ แคปนะครับซึ่งเป็นหลานของลุงผู้ใหญ่ยอมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวัวตำนานเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้เขาก็เสียแล้วเนาะ
ยัง
ยังเล่นได้อยู่ใช่ไหม เลย เอาเล่าไล่ทีละตัวนี่เป็นวัวของแคปนะครับซึ่งเป็นวัวลาน เป็นหลานแคปนี่เป็นหลานของลุงยอม ตัวนี้ชื่ออะไร
โพซีครับ
โพสีเป็นเหล่าจากไหนตัวนี้
ไต่ครับ
เป็นเหล่าจากใต้อย่างที่บอกเมื่อกี้นะวัวมาจากประจวบ
ครับ
ได้มานานยัง
7 ปีแล้วครับ
7 ปี ได้มาตอนอายุเขาเท่าไหร่
ประมาณ ปีฝ่าๆ2 ปีอะไรประมาณนั้นนะครับ
เหรอ2 ปีกว่าก็เขาก็ตอนนั้นเขาวิ่งยัง
ก็เอามาเริ่มซ้อมครับเห็นทำท่าดีเลยผมก็ขอเข้ามา
วิ่ง เราไปดูที่ประจวบเลยเหรอ
เนี่ยพี่ชายก็ซื้อมาครับเลยคนขอเข้าคนละครึ่งตอนนั้น
อ๋อ อ๋อพี่ชายซื้อมา
ครับ
หมายว่าพี่ชายเราไปเห็นมันมาแล้ว
เขาไปเหมา คอกมานี่นะครับ
เหรอ
ครับ
หมอคอกวัวลานเนี่ยหมอคอก
ครับ
อ๋อ
ผมพูกไม่เคยไม่
เขาเลิกเล่นหรือ
หัวยังน้อยเลยครับผมพูกไม่เคยแพ้เลย
อ๋อก็คือว่าเราไปเห็นแล้วคือเหมาคอกมาเป็นโบราณเลย
ใช่ครับ
แล้วเหล่าเขาดีไหมที่นั่น
มันก็ดีอะครับ
เหรอ
ปีนั้นผมพูก7
อ๋อ
ทุนไม่แพ้เลย
อื
มันได้เก่งเท่าไหร่มันหรอกแต่ใจมันดำดีครับอยู่ได้200พูก
ม ก็คือมันทนนะพูดง่าย
ครับทุน
เป็นวัวนอกหรือเป็นวั
วัวนอกครับ
วนอกอะเนาะ โอ้
พูกที่นาป้อมนี่แหละที่เขาจัดกันเองนี่แหละ
อ๋อที่จัดหน้าป้อมมานะ
ได้200แล้วก็เว้นอีกถึงเดือนไปผูกเนื้ออีก100พรอบชนะครับ
อืม อืม เขาก็ยังวิ่งได้อีกนานเนี่ยตัวนี้นะ
ได้ครับเนี่ยก็เริ่มเอาออกละเพราะ
อืม
ยังใช้ได้อยู่
อืม200 กว่ารอบอะเนาะ ครับครับ อ่ะตัวนี้
ตัวนี้ แดงหน่อยครับ
แดงน้อยเราจากไหนครับเนี่ย
หัวใต้ครับ
วัวใต้เหมือนกัน
ครับ
ได้มานานยังตัวนี้
ซื้อเขาพี่ซื้อมาปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วนี่เองลงสนามซ้อมยัง
ก็ลงมาคืนนั้นก็ทำรองเลยชนะ
สนามจริงเนี่ยนะ
ครับ
ทำลองชนะ <laughs> โอ้ หมายว่าอยู่เขาก็วิ่งมาแล้วเนาะ
มันเป็นมาแล้วครับ
วิ่งมาแล้ว
150,000ครับซื้อมา
โอ้โหถึงว่าที่หมายว่าเขาวิ่งมาแล้วอ่ะเราไปเห็นผลงานมาแล้วเรียบร้อยเลยอ๋อ
ครับใช่
เราเขาดีไหมที่นั่นอ่ะ
ก็ดีครับไม่
เราด้วยกันกับเจ้านี้ไหม
คนละทีครับ
คนละเจ้าเนาะ
ครับ
หน้าป้อมอ่ะเนาะหน้าป้อมไหมเนี่ยไม่ใช่
มัน หมู่บ้านเขาเรียกว่าบ้านดอนบ้านดอนอะไรไม่รู้
อ๋อบ้านดอน นึกออกแล้วบ้านดอนบ้านดอนแถวศิลาลอย
นะครับ
ศิลาลอยแถวศิลาลอย อ่ะตัวต่อไปครับตัวต่อไป ตัวที่ว่า ตัวไหนก็ได้ที่ว่าเด่นเด่นแล้ว
มันก็พอใช้ได้ตอนนี้มันก็ไม่เท่าไรแล้วครับมันก็แตกเหล็กเก่ง
เพราะ พอเพราะ ก็พอจะได้อยู่นั่นแหละอืม
ครับ
อืมอืมอืม ก็มีหลายตัวด้วยกันนะครับ เป็นวัวซ้อมทั้งนั้นนะพวกนี้เนาะ
ทีมงานเดียวกันครับเนี่ย
ครับ
เป็นทีมงานของลุงผู้ใหญ่ยอมอะเนาะ
ครับทีมงานเดียวกัน
ครับครับเดี๋ยวให้ดูให้ชมเลยนะครับ ก็คือพอใช้ได้เนาะพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับครับโอเคก็ยังไม่เด่นเท่าไหร่ก็ยังเป็นวัวซ้อมเป็นทั่วไป นี่ก็เป็นลูกแอร์เป็นลูก
อันนี้ก็ทำไว้ครับซ่อมมาแล้วมีใช่ครับ
ในคอกนี่นะ อ๋อเหรอใช่ทั้งหมดเลย
ใช่ทั้งหมดนะครับ
อ๋อนี่เป็นวัวลานทั้งหมดนะครับของแก๊ปนะครับนี่ครับ ก็เริ่มซ้อมเริ่มอะไรแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มซ้อม โอ้นี่ก็เป็นวัวรุ่นเล็กหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นวัวรุ่นเล็กหมดเลย
ไว้
นี่ครับ กี่ตัวทั้งหมดวะถึง10นี่เนาะ10 กว่าเราจากไหนนี่แคป
ก็ ซื้อเลยครับชอบก็ซื้อ
จากไหนส่วนใหญ่จะมาจากไหน
ไปตามบ้านเรานี่แหละครับ
อ๋อวัวแถวบ้านเราเนี่ยนะพวกนี้นะ โอ้ครับ
เขาซ้อมหมีแววก็ซื้อกัน
แล้วตัวนี้ไม่สบายใช่ไหมเนี่ย
วัวนมครับใส่นะ
อ๋อวัวนมอ๋อครับครับ ก็ประมาณนี้นะครับหัวของแคปนะครับ ก็มีวัวที่เด่นๆก็มีตัวนี้เนาะสองตัวนี่แหละที่แต่ตัวนี้อนาคตไกลนะตัวนี้ผมว่าเนี่ย ทรงมันโอเคเลยเนี่ย ครับ ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชม วัวเทียมไถสวยงาม นะครับ วัวเทียมเกวียนสวยงาม อีกสองตัวนะครับของ คุณลุงผู้ใหญ่ยอมนะครับ ซึ่งท่านเลี้ยงไว้ที่ชายทุ่งนะครับ
เออมีสนามซ้อมเนี่ยเนาะสนามของเราเองใช่ไหมเออ นี่ก็ เมื่อคืนมาซ้อมที่นี่ใช่ไหมเมื่อคืนเนี่ย เหรอ
อ๋อเจอแล้วสองตัวนี่เจอแล้วเจอแล้ว อ๋อ นี่นะครับสองตัวนี่นะครับเดี๋ยวผมลงไปถ่าย
วัวเทียมเกวียน
มันชนไหมพวกนี้
ไม่ดูไม่
ไม่ดุเลยใช่ไหม
เชื่อง
เชื่องใช่ไหม คุณลุงผู้ใหญ่ มาคุยกับเจ้าของ นะครับมาถึงแล้วนะครับ วัวเทียม เกวียนสวยงามเทียมไถสวยงาม
ตัวนี้คือคุณช้างคุณแพนเนี่ยตัวนี้คือคุณแพน
อ๋อตั้งชื่อของจองกันเลย
ที่ว่า <laughs>
ไอ้นี่ชื่ออะไร
คุณช้างครับ
ขุนช้างเป็นเหล่ามาจากไหนครับตัวเนี้ย
<laughs> ตัวนี้ผมซื้อเขาจะเอามาเชือดอะผมไปเจอชอบว่ามันเหมือนนู่นเลยซื้อเขามา 30,000ครับเนี่ย
อ๋อ เหรอ ได้มานานยังครับลุงผู้ใหญ่
2 ปีแล้ว
2 ปีอ๋อก็ได้มาไม่นานนี่เนาะ
ครับ มันเป็นวัวใหญ่มาแล้วเขาจะซื้อไปเชือดอ่ะ
อ๋อ อ๋อพูดง่ายเขาเล่นร้านมาแล้วก็คือเล่นร้านไม่รุ่งกันนะ
นี่ อ่า
<laughs> เขาก็เลยปล่อยออกไปว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่ง
นู่น คู่ตัวไหนนู่น
ครับครับ
ไอ้ นี่วัวเทียมทั้งหมดเนี่ย
อ๋อนี่ก็ใช่ใช่ไหมครับนะ
ตัวเล็กนั่นก็ใช่ตัวเล็กนั่น
นั่นก็ใช่
อ๋อคือเอามาฝึกทางนี้หมดเลย
มาฝึกทางนี้
ฮะนี่
ไม่ทำนะ
ครับ
ให้ไปเข้าไป
นี่ไอ้นี่คู่เขาตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ครูขายไปเมื่อครูก่อนปีตัว
อันนี้ก็เทียมได้
อ๋อแล้วก็ต้องหาคู่ใหม่ไหมเนี่ย
ไม่มันมีวัวที่อื่นอีก
อ๋อนี่
มันมีเพื่อนบ้านอยู่
อ๋อมีฟันเอามาคู่กันได้ตัวเนี้ยแล้วตัวนี้ได้มานานเนี่ยครับคุณลุงผู้ใหญ่
ได้มาตั้งเล็กๆผมซื้อมาจากบ้านดอนเศรษฐีหนองตะพดครับตัวนี้
ตัวนี้ตั้งใจซื้อมาเป็นวัวลานเนี่ยซื้อตั้งใจเป็นวัวอะไร
ใช่ โบราณก็วิ่งอย่างนี้
เหรอเคยวิ่งลานแล้วก็ไม่รุ่งเหมือนกัน
8 ปีแล้ว
เหรอ
ซื้อมาตั้งตัวเล็กๆเล็กกว่านั้น
งั้นก็อยู่กับคุณลุงมานานอย่างนั้นนะ
นาน 7-8 ปีแล้วครับ
โอ้นี่ครับเขาชื่ออะไรมีชื่อไหม
ลูกจุด
ลูกจุด
จุดสมชาย
จุดสมชายนะครับ ก็เป็นวัวเตรียมไถเตรียมเกวียนสวยงามเนาะ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายตัว
ขุนแผนนะ
ขุนแผนนะครับเป็น คู่กับขุนช้างเมื่อกี้นะครับ
ครับครับ
เราจากไหนครับคุณลุงครับ
ตัวนี้ผมซื้อมาจากบางจานครับ
เรามาจากบางจาน
ครับ
ได้มานานนะครับ
ได้มาตั้งแต่
8 ปี
เล็กเลย
เหรอ
8 ปีแล้ว
ก็อยู่มากับคุณลุงมาครับประมาณ
ตัวนี้
7-8 ปีใช่ไหมอยู่คุณลุงมา
7-8 ปี
ก็ เอามาเล็กๆเอาตั้งใจมาเป็นเล่นลานหรือเอามาเลย
ตัว ก็มาเล่นหลานนะนี่เขามา
เล่นลานไม่ก็
ลองเทียมดูเอา
อ๋อ
หลานคู่แฝดเขามาลองเทียมก็ มันเทียมดีก็เลยนั่น
ก็คือเล่นลานไม่ลุงกันนะ
<laughs> เทียมว่ามันคล้ายๆกัน
ไม่ค่อยนี่ก็เลยเอามาเทียมเกวียนเทียมไถดีกว่า
ครับ
ฝึกวัวได้ทีนี้ฝึกวัวได้
แต่ฝึก
ตัวนี้มันเป็นผู้นำแหละ
เหรอ
มันฝึกได้หมด
ฝึกได้หมด
ใครตัวไหนดื้อได้มันไม่ยุ่งยืนเฉย
เหรอ
เองจะโดดจะดิ้นมันยืนเฉย
ไม่สนใจแล้วนะ
ไม่สนใจ
ไม่ตื่นมีงานอะไรไม่มีตื่น
ไม่ครับ
ครับครับครับ ครับเป็นวัว เทียมไถเทียมเกวียนของคุณลุงผู้ใหญ่ยอม นะครับบ้านไร่ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ ทาง ลุงผู้ใหญ่ยอมนะครับแล้วก็หลานชายสองคนแนะนำตัวนิดนึงให้ท่านผู้ชมทราบ
ชื่ออัพ
ชื่ออัพนะครับอีกคน
จริงๆ
ชื่อเอิร์ฟครับ
ชื่อเอิร์ฟชื่อเส้นเนี่ยนะครับอัพชื่อเอิร์ฟเป็นพี่น้องเป็นแฝดกันนะ
ครับ
ครับคือก็ต้องให้ทั้งสามท่านเนี่ยพาไปชมวัวลาน ที่บ้านตรงโน้นตรง
ที่ในทีมงานเนี่ย
สวนตรงโน้น ตรงโน้น5 ตัวแล้วก็ในนี้ก็เป็นลูกตัวเล็กๆเนาะซึ่งเป็นลูกที่กำลังฝึกซ้อมฝึกอะไรกันอยู่
ครับครับ
แล้วก็ให้พาไปชม วัวเทียมเกวียนเทียมไถสวยงามตรงนั้นก็มีประมาณ3
เตรียมไถ
ตัวเนาะ
ครับ
ที่เป็นคู่กันที่สวยก็จะมีขุนช้างขุนแผน
ครับ
ที่เป็นลายที่สวยของตัวนะครับ ตรงนี้นะครับซึ่ง ท่านใดที่อยากสนใจที่อยากจ้างว่าจ้างไป งานแต่งงานมงคลต่างๆก็จะยินดีที่จะใช้บริการนะครับราคาย่อมเยาเนาะย่อมเยาแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ตรงแถบด้านล่างคลิปนะครับท่านใดสนใจ
งานบวช ใน นี้ เบอร์โทรนี้
นะครับ
ให้
ก็จะเป็นเบอร์โทรของอัพนะครับเบอร์โทรของอัพนะครับ
อัพ อัพเอิบอัพเอิบ
อัพกับเอิร์ฟสองท่านนะครับ
อ่า
ขึ้นไว้ตรงใต้คลิปนะครับท่านใดสนใจที่จะ
อ่า
ว่าจ้างไปในงานมงคลงานอะไรก็ตามทำ
อ่า
เทียมเกวียนสวยงามอะไรพวกนี้นะ
ในจังหวัดเพชรนี่1,500ว่างั้นแหละต่อเล่ม
ในเพชรที่1,500
ต่อเล่มถ้าไปต่างจังหวัดคือไปต่างจังหวัดที่เราต้องเช่ารถ6
ต่อเล่มหนึ่ง
ล้อหรือรถ10
ครับ
ล้อเข้าไป
ก็ ราคาก็จะเพิ่มอีกราคาหนึ่งแต่ก็ราคาย่อมเยาเนาะ
อ่าใช่ใช่ คุยกันได้
คุยกันได้ราคาย่อมเยาคุยกันได้
มาคุยกันได้
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
อ่า
สุดท้ายนี้นะครับทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงผู้ใหญ่ยอม
ครับ
น้องอัพแล้วก็น้อง
เออ
เอิร์ฟ มานะครับ
ครับ
ที่กรุณาอนุญาตให้มาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้าน นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ